สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะหยิบยกประเด็นที่ทั้งมืดดำและเต็มไปด้วยผลประโยชน์มหาศาลในประวัติศาสตร์ไทยมาคุยกันครับ นั่นคือเรื่องราวของฝิ่น ยาเสพติดที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นสินค้าล้ำค่า เป็นที่มาของรายได้หลักของรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นพิษร้ายที่กัดกินสังคมและอำนาจอธิปไตยของสยามอย่างรุนแรง หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพคนจีนนอนสูบฝิ่นตามโรงยาในหนังย้อนยุค หรือเคยได้ยินชื่อวิกฤตการณ์สงครามฝิ่นในจีนครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในสยามเอง เรื่องราวของฝิ่นมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องทั้งกับความมั่นคงของชาติ การทูตระหว่างมหาอำนาจ และความขัดแย้งในราชสำนัก วันนี้เราจะมาย้อนดูเส้นทางการต่อสู้ระหว่างผลประโยชน์กับการปราบปราม ตั้งแต่ยุคที่ฝิ่นคือของต้องห้าม สู่ยุคภาษีผูกขาด และจบลงที่การประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังในยุคสมัยใหม่ครับ เรื่องราวของฝิ่นในไทยต้องย้อนไปไกลถึงสมัยอยุธยาครับ แต่มาเริ่มรุนแรงจริง ๆ ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ ฝิ่นเข้ามาพร้อมกับพ่อค้าชาวจีนและชาวตะวันตก โดยเฉพาะอังกฤษที่เห็นว่าฝิ่นคือสินค้าที่ทำกำไรมหาศาล ในช่วงรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ฝิ่นถูกถือว่าเป็นของต้องห้ามอย่างรุนแรงครับ รัฐบาลไทยในตอนนั้นมองว่าฝิ่นทำให้คนอ่อนแอและเสียจริยธรรม ภาพจำที่น่าเกรงขามที่สุด คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงประกาศสงครามกับฝิ่นอย่างเด็ดขาด มีการตรวจค้นเรือสินค้า และยึดฝิ่นมาเผาทำลายครั้งใหญ่ที่หน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ น้ำหนักรวมกันหลายหมื่นกิโลกรัมเลยนะครับ ทรงสั่งให้เอาฝิ่นเหล่านั้นมาผสมกับปูนเพื่อหล่อเป็นองค์พระพุทธรูป เพื่อเตือนใจว่าฝิ่นคือสิ่งชั่วร้าย นี่คือบทเรียนแรกของการปราบปรามยาเสพติด ที่ใช้มาตรการทางกฎหมายและจริยธรรมควบคู่กันครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหลังการทำสนธิสัญญาเบาริ่งในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ เมื่อสยามถูกบีบให้เปิดการค้าเสรี ฝิ่นที่เคยเป็นของเถื่อนก็เริ่มทะลักเข้ามาอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อห้ามไม่ได้ รัฐบาลจึงเปลี่ยนนโยบายมาเป็นการควบคุมและจัดเก็บภาษีแทนครับ โดยมีการจัดตั้งระบบเจ้าภาษีนายอากร ให้เอกชนประมูลสิทธิในการขายฝิ่นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ให้กับคนจีนที่อาศัยอยู่ในไทย รายได้จากภาษีฝิ่นในตอนนั้น สูงมากจนกลายเป็นสัดส่วนหลักของงบประมาณแผ่นดิน ที่ใช้ในการพัฒนาประเทศเลยทีเดียวครับ นี่คือความขัดแย้งในใจของผู้นำสยามยุคนั้น คือด้านหนึ่งก็รู้ว่าฝิ่นเป็นอันตรายต่อประชาชน แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องการรายได้มาปฏิรูปประเทศ เพื่อสู้กับลัทธิอาณานิคม ระบบโรงยาฝิ่นจึงกลายเป็นภาพที่คุ้นตาในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ในช่วงรัชกาลที่ 5 และ 6 ครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อสยามก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ และเริ่มได้รับการยอมรับในระดับสากล ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งองค์การสันนิบาตชาติเริ่มกดดันให้ประเทศต่างๆ เลิกการค้าฝิ่นครับ ในไทยเองเริ่มมีการออกกฎหมายจำกัดกลุ่มผู้สูบ และลงทะเบียนผู้ติดฝิ่นอย่างเข้มงวดมากขึ้นครับ
จนกระทั่งถึงจุดหักเหที่สำคัญที่สุด คือในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อปีพ.ศ. 2502 ที่ได้ออกประกาศคณะปฏิวัติสั่งยกเลิกการสูบฝิ่นและจำหน่ายฝิ่นทั่วประเทศอย่างเด็ดขาด มีการจัดพิธีเผาบ้องกัญชา และอุปกรณ์สูบฝิ่นครั้งใหญ่ที่สนามหลวง เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยจะก้าวพ้นจากยุคแห่งยาเสพติด และเริ่มมีนโยบายบำบัดรักษาผู้ติดยาอย่างเป็นระบบเป็นครั้งแรกครับ ประวัติศาสตร์การควบคุมฝิ่นในสยามบอกเราว่า ยาเสพติดมักจะมาพร้อมกับอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองเสมอครับ การต่อสู้กับฝิ่นในอดีต ไม่ใช่แค่การจับคนขาย แต่คือการปรับสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของรัฐ กับความอยู่รอดของสังคม บทเรียนจากถุงฝิ่นในวันนั้น สู่ยาบ้าในวันนี้ ย้ำเตือนเราว่า ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ยาเสพติดยังคงเป็นเครื่องมือที่ทำลายทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของชาติ นั่นคือคน และความสำเร็จในการปราบปรามไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายที่รุนแรงเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ และการไม่ยอมแพ้ต่อผลประโยชน์ที่ฉาบฉวยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่มีเกร็ดความรู้เรื่องโรงภาษีฝิ่นเก่าๆ หรือเรื่องราวความทรงจำในย่านโรงยาฝิ่นสมัยก่อน มาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ